ฮัลโหลเย้สวัสดีครับพบกับ Domza Channel นะฮะวันนี้เราอยู่กับ Minecraft ภาคพิเศษของ Minecraft One Piece Survival นะฮะ โอเค part นี้สั้นๆก่อนเนาะ เดี๋ยวพวกช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี่เดี๋ยว อัดให้เต็มอรรถรสไปเลย1ชั่วโมง เดี๋ยวอัดให้1ชั่วโมงแต่ ใช้เวลาอัพนาน ก็รอนะฮะ ใส่10 mod มาเลย ก็จะสังเกตว่า กินผลปีศาจเรียบร้อยจาก part ที่แล้วที่ได้ ชิบหายครับ <laughs> โอ้โห ลืมเลย ว่ามันห้ามลงน้ำ <sighs> เราจะเดินทาง ไปหาทะเล นะฮะ ผมต้อง ก่อนไป ตัดไม้ก่อนดีกว่า เราจะตัดไม้ก่อนโอเค เมื่อเจอทะเลผมจะขอ game mode เพื่อต่อเรือทันที แล้วเราจะอาจจะแวะพักเกาะต่างๆเพื่อไม่ให้น่าเบื่อเกินไป โอเค ไหนวะเอ้ย30โอเค ได้ ดริกิเอาเฮียเดี๋ยว เราต้อง ผมรู้วิธีละไอที่โดริกิหายนี่จะแก้ได้ยังไง นี่ครับ มันจะเพิ่มกลับมาเหมือนเดิม โดริกิเป็น680แล้วนะฮะ มีเรื่องหนึ่งอ๋อตรงนี้ พอดีใช้แบ็คโฮ มันเลย เป็นแบบนี้ เราใช้ขุดเหมืองได้เลยนะแบ็คโฮเนี่ย ถ้าเจอทะเลเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอ game mode สร้างเรือเลยแล้วกัน นะ คือช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย รับรอง ผมอัดให้เต็มอรรถรสเลย ยังต่ำครึ่งชั่วโมงสูงสุด ไม่ชั่วโมงก็2ชั่วโมงอ่ะ ถ้าคุณไกด์ไทม์แคสเขาไม่มาชวนไปเล่นเซิร์ฟนะ พูดถึงคุณไกด์ไทม์แคส เขาคอมเขารับไม่ไหวนะ ไม่ได้ว่าคอมเขากากนะแต่คอมเขารับไม่ไหว แรมเขา32บิตอ่ะ กับแรม2กิกอ่ะ มันรับไม่ไหว โอ้ยอยากได้ฮาคิมากเลยตอนนี้ จะได้เอาไว้หลบหนีได้ ฮาคิโฮโซคุฮาคิหรือฮาคิราชันที่เรารู้จักดี ที่จัดการทหารเงือก30,000ภายใน ครั้งเดียว ครับ ลืม ขออนุญาตครับ คือผมไม่ได้กินผลของชิซารุ ถ้าชิซารุมันจะ teleport ได้ มันจะ warp ขึ้นมาได้ แต่ผมไม่ได้กินผล ยำอะไรวะ ผลปิกาปิกะ ตรงนี้ข้ามไม่ข้ามได้แน่นอน นะฮะ โอเค เสียงทีวีก็ขออภัยนะ พอดีบ้านนี้เขาอินละครนะ <laughs> แต่เนี่ยอะไรนะ เขาบ้านเฮีย creeper ไม่มีผลกับเรา creeper เราเร็วกว่า นะฮะ ถามว่าหัวใจเนี่ย มันมายังไง คำตอบคือโดริกิครับ โดริกิคือความถึกของเราและความแข็งแกร่ง ไม่เชื่อลองดู ตั้งแต่เวอร์ชั่น ล่าสุดอะ ไม่เอา ไม่ใช่เวอร์ชันนี้นี่นะ 2.0 0.2.3 ไม่ใช่นะ ต้อง 0.2.4 เดี๋ยวเวอร์ชันล่าสุด <coughs> หวัดยังไม่หายดีนะ ต้องขออภัย ช่วงนี้หลายๆคนก็เปิดเทอมไปแล้วเนาะ ก็ <coughs> แบ่งเวลาให้ถูกนะ <coughs> อ๋อ นี่ลงวัดโอเชียนครับ แบ่งเวลาให้ถูก โอเค และชีวิตเราจะสมบูรณ์นะ คือจะเล่นเล่นไปเลย ไม่ต้องมาสนใจคนรอบข้างนะ แต่แบ่งเวลาให้ถูก อุ้ย ปลากระเบน คือ มอดวันพีซเนี่ยมันจะมี ถ้าพูดถึงในการ์ตูนวันพีซอะ มันจะมีเจ้าทะเลใช่ไหม ไอ้มอดเนี่ยมันไม่มีเจ้าทะเล คือท่านผู้ชมที่ชมดู คือทั้งกด Subscribe และไม่ได้กดนะ ก็ช่วยแนะนำมอดมาหน่อยแล้วกันนะไอ้มอดที่มันมีสัตว์ประหลาดในน้ำอะ มันจะได้เพิ่มความสมจริง ขอบคุณนะ คือคนที่ดูอยู่ ก็ ช่วยกด like and like ไม่ต้องกดก็ได้ subscribe กด subscribe ก็ได้ แต่ขออย่างเดียวดูให้จบอ่ะ คือผมใช้เวลาพากย์ผมมาเจ็บคอนะ ก็ดูให้คุ้มค่าที่ผมอัดหน่อย กด subscribe นะผมอัพคลิป ถ้าช่วงปิดเทอมอัพทุกวัน อัพแทบทุกวัน แต่มันจะขึ้นอยู่อัพตอนไหนก็ต้องอยู่กับตอน render และตอนอัพ รออัพ นะ โอ้มีเสียงด้วย โอ้ย ชุบชุบ ชิปเลย ชิปนี่ไม่ใช่ชิปหายนะ ก็ นั่นแหละตามที่บอกไว้เมื่อกี้ เล่นนะเล่นไม่มีใครว่าหรอกทุก คือถ้าใครบอกว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่เขาบอกว่า เขามองว่าเกมอะไม่มีประโยชน์ แล้วจะกีดกันเราไม่ให้เล่นนะ ก็บอกไปเลยอย่าไปกลัวว่าประโยชน์ของเกมมันมีอะไรมั่ง มันไม่ได้ให้แต่โทษเราแบ่งเวลาให้ถูกนะ บอกไปเลย มันมีประโยชน์อะไร ให้เขาเข้าใจเรา นะฮะ เขาไม่ว่าเราหรอก ถ้าเรากล้าพูดเขาก็กล้าให้เราเล่น แต่แบ่งเวลาให้ถูกนะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะ เพราะช่วงนี้เจ็บคอ พูดดังไม่ได้ โอเค เข้าใจเนาะ ชึบ ถ้าผมได้ฮาคิ3แบบครบ แน่นอนว่าจะไม่ใช้วิชาของรูปแบบ ใช้แค่ฮาคิกับไอ้ท่าพวกนี้ คือไอ้มอดเนี่ยในอนาคตผมว่ามันต้องพัฒนาไปได้ดีมาก นะ บางคน อาจนึกในใจ เฮ้ย ไอ้นี่ทำไมมันใส่มอดตั้ง10มอดทำไมมันไม่แหลกวะ ใส่เปิด shader ด้วย อ๋อ พอดีการ์ดจอก็อยู่ในปานกลางนะ ก็ พอเล่น shader ได้ ก็หา ผมก็หา shader ที่มันไม่ค่อยแหลกอ่ะ เดี๋ยวกัน เนี่ย อันเนี้ยไม่ค่อยแหลก ไปโหลดกันได้ ใช้ support กัน 1.7.10 ได้ โอเค โหจะมืดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนั่น ท่านผู้ชม ปลาเกิดเยอะครับ เจ้าข้ามได้ เย่ โอเค วันนี้ก็เอาน้อยๆหน่อยแล้วกันเนาะ <coughs> เฮ้ย นี่มันทะเลหรือเปล่า มันเป็นน้ำตื้น มันไม่ใช่ทะเลมั้ง โอเคนะ คือถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยพูดอะไร คือ ไม่รู้พูดอะไรแล้วอะ คือไอ้ที่นึกก็พูดไปหมดแล้วไง คือว่า อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ โอเค เราจะไปดูซิว่านั่นมันคือทะเลหรือเปล่า เฮ้ย World Generate ครับ เลยแหลก คือคนที่การ์ดจอไม่ดีเนี่ย เล่น Minecraft เนี่ย ย้ำนะ พยายามอย่าสร้างบ้านตรง Extreme Hill มันแหลกนะครับ นี่ ไม่ว่าจะการ์ดจอหรือแรมเนี่ย มันสำคัญทั้งสองอย่าง เนาะ อย่าสร้างบ้านตรง Extreme Hill มันแหลก ไอ้ป่านี่ก็เหมือนกัน คือน็อตเขาคิดอะไรของเขาไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ไม่ว่าตอนนี้ ไม่ว่าน็อตจะขาย Minecraft ไปแล้ว คือ ตอนนี้ถ้าเกิด ประวัติศาสตร์เปลี่ยนตอนนี้น็อตไม่ได้ขาย Minecraft ไปเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะทำอะไรต่อ เพราะว่าไบโอมแต่ละไบโอม แหลก มีไม่กี่ไบโอมที่ไม่แหลก 1 Desert Plant Biome Plant นะ biome ทุ่งหญ้า แล้วก็ Sunflower Plant ไอ Desert Hill ไม่ค่อย lag แต่ที่ lag ๆหลักๆเลยก็คือไอ biome ที่ผมอยู่ตอนเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็อะไรวะ ไอ jungle ไปป่าดงดิบอะ แล้วก็ Extreme Hill นี่ตัวดีเลย นะ แนะนำอย่าสร้างตรง biome ที่ผมเอ่ยมา มัน lag ทะเลก็ lag ไม่ใช่ไม่ lag มัน lag ตรงอะไรน่ะเหรอ ตรงปลาหมึกครับ ไม่เชื่อไปดูคลิปของพี่กะเพราได้เลย ปลาหมึกเยอะมาก นี่มัน biome swamp นะครับ อ่ะ โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะเจอทะเลแล้วแหละ งั้นเอาอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องขอตัดจบ part ก่อนแล้วกัน part หน้าเราจะต่อเรือเลย ตรงนี้เลย แต่ขอ game mode ต่อเรือนะ เพราะมัน ผมไม่มีปัญญาลงมาหาทอง โอเค วันนี้ก็ขอจบรายการในเรื่องนี้ อย่าลืมกด like and subscribe แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ